ระบบน้ำการเกษตรครบวงจรบริษัท Infinity ของเราได้มาทำการส่งมอบงาน เราได้มาติดตั้งระบบน้ำสวนทุเรียนของร้านกสิกิจจังหวัดตราด วิธีการติดตั้งของเราก็คือว่า 1 โคกปลูก 1 ต้น เราจะมีหัวน้ำอยู่ 3 หัวนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ 1 หัวของเราจะปล่อยน้ำ100 ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นหัวเรียกว่าเป็นหัวชดเชยแรงดัน หัวของเราเป็นหัวชดเชยแรงดันคำว่าชดเชยแรงดันหมายถึงภายในจะมีแผ่นไดอะแฟรมเป็นตัวควบคุมปริมาณน้ำให้ออกเท่าๆกัน ฉะนั้น 1 โคก 3 หัว เปิดน้ำ1ชั่วโมง ต้นทุเรียนจะได้น้ำ 300 ลิตร ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Head Control เป็นวาล์วควบคุมแปลง อันนี้เราจะออกแบบเป็น 2 sub main แบ่งซีกบนกับซีกล่าง ส่วนประกอบของ Head Control ก็จะมี Air Valve เป็นตัวไล่ลม แล้วก็จะมีวาล์วซึ่งเราใช้เป็น Butterfly โยกเปิดปิดสะดวก ส่วนนี้จะเป็นเกจวัดแรงดัน เราจะรู้เลยครับว่าแรงดันที่ปั๊มส่งมากับในระบบจะมีแรงดันที่เท่าไหร่ ถ้าเกจมันผิดปกติไปก็หมายความว่าท่ออาจจะมีการรั่วซึมตรงไหน เราจะพามาดูห้องปั๊มนะครับ เราก็จะเริ่มกันที่ท่อดูดจะมี foot valve เราเป็นท่อดูดเป็น PE นะครับ ส่วนในห้องปั๊มนี้นะครับ เราจะออกแบบโดยการใช้มอเตอร์ 3 แรง 2 ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำที่เราต้องการจะใช้ทั้งหมดทั้งแปลงพร้อม ๆ กัน ส่วนมอเตอร์ก็จะมีตู้ control ในการควบคุมมอเตอร์ อันนี้จะเป็นระบบสั่งเปิดปิดด้วย Wi-Fi ผ่านมือถือ ส่วนประกอบของชุดปั๊มเราก็จะมีทั้งข้อรถเหล็กเป็น flex ยางตัวนี้จะช่วยซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆ แล้วก็ขึ้นมาที่มี air valve ไล่ลม ตัวนี้ก็คือเกจวัดแรงดัน แล้วก็อันนี้คือกรอง disc จะช่วยกรองพวกเศษหินเศษทรายต่างๆ ที่ปั๊มดูดเข้ามา ไม่ให้หลุดลอดเข้าไปในระบบเพื่อจะไปอุดตันที่หัวได้นะครับ ข้างในจะเป็นแผ่น disc ซ้อนกันหลาย ๆ แผ่น ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วที่เราจะดูดปุ๋ยอัดเข้าไป เป็นการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำได้อีกด้วย ส่วนชิ้นนี้ก็คือ swing check valve swing check valve จะมีลิ้นเปิดปิด เวลาปั๊มทำงานน้ำจะดันลิ้นเปิด น้ำก็จะวิ่งเข้าสู่ระบบท่อ แต่เมื่อใดที่เราปิดปั๊ม น้ำจะวิ่งย้อนกลับลิ้นก็จะปิดกันไม่ให้น้ำเข้ากลับมากระแทกที่มอเตอร์ อันนี้จะเป็น safety อย่าง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้น เราเรียกว่า safety valve safety valve จะทำหน้าที่ต่อเมื่อปั๊มน้ำทำงานแล้วส่งน้ำไป แล้วน้ำเราลืมเปิดวาล์วน้ำมันจะอัดอยู่ในท่อ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็คือท่อจะแตก แต่ถ้าแรงดันมันเกินที่เราเซตเอาไว้ น้ำมันจะออกช่องนี้ฮะแล้วมันจะช่วย safety ไม่ให้ท่อเราแตกได้ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดปั๊มโดยการผ่านมือถือ ตอนนี้เราได้โหลดแอป แล้วก็ได้ทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในตู้ control เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นสวิตช์ของปั๊ม1อันนี้จะเป็นสวิตช์ของปั๊มที่2เรามาเริ่มกันเลยครับ นะฮะได้ยินเสียงนะครับ ปั๊มที่ 1ทำงานแล้วฮะ นี่เราจะมาเปิดปั๊มที่ 2 กันต่อ ปั๊มที่ 2ทำงานแล้วนะครับ รัศมีวงน้ำตอนนี้ของเราจะมีปีกควบคุมรัศมีน้ำตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรกับปีกของหัวน้ำน้ำจะออกรัศมีอยู่ที่ 1 เมตร ความพิเศษของเขาก็คือปีกตัวนี้สามารถที่จะง้างขึ้นได้ เพื่อจะเพิ่มรัศมีวงน้ำได้ ตอนนี้ถ้าเกิดเราง้างขึ้นมาปุ๊บรัศมีวงน้ำจะออกไปที่ 3 เมตรเลย แต่เมื่อตอนต้นเล็กๆ เราก็ต้องการวงน้ำแคบๆเราก็กดให้มันอยู่แค่นี้ก่อน รัศมีวงน้ำ1 เมตร ทีนี้เราจะมาปิดปั๊ม ตัวที่ 1 ปิดไปแล้วครับ ตัวที่ 2 เรียบร้อย มันจะสะดวกครับเวลาเราอยู่ในแปลงหรืออยู่ห่างจากแปลงไปนิดหน่อยอย่างเงี้ยเราสั่งเปิดปั๊มก่อนได้เลย